สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาบอกนะคะเทคนิคในการดูแลเส้นผมนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาด้านเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมร่วง ผมแตกปลายนะคะ ผมมีรังแค ผมมีเชื้อรา คนที่ผมน้อย หัวล้าน หัวล้านแบบจนเงานะคะ เรามีเคล็ดลับในการดูแลเส้นผมง่ายๆเลยทุกคน เพียงแค่ทุกคนตัดสินใจเลือกนะคะ ลองใช้แชมพู 4YL เป็นแชมพูสมุนไพรต้มสดนะคะ เอาสมุนไพรสดๆมาต้มนะคะ เคี่ยวนานนะคะ 8-9 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ได้ตัวแชมพู เน้นๆไม่ได้เอาแชมพูไปตาก ไม่ได้เอาสมุนไพรไปตากแห้งแล้วมาต้มนะทุกคน เป็นแชมพูสมุนไพรต้มสดเลยนะคะ มีตั้งแต่ สูตรมะกรูด แล้วก็สูตรใบหมี่นะคะ ส่วนผสมเขามีอะไรบ้างนะคะ มีมะกรูด ใบยะนาง เล็บคุด น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำผึ้ง ตะไคร้ อะไรนะ สีม่วงๆอัญชัน เห็นไหมคะ สตันไปเลยนะคะ อัญชันนะคะ แล้วก็มี ใบฝรั่ง แล้วก็ตัวใบหมี่นะคะ ส่วนผสมต้มเคี่ยวนะคะ เพื่อที่จะให้ได้แชมพูสมุนไพรบ้านๆ แต่ผลลัพธ์อภินิหารมาทุกคน จากที่ครูปุ้ยเนี่ยผมร่วงหนักมาก วันหนึ่งนะ เป็นร้อยเส้นได้มั้งนะคะ วันหนึ่งเป็นร้อยเส้นได้มั้งคะ พอเรามาใช้แชมพูสมุนไพรไทยนะ แชมพูสมุนไพรไทย 4YL นี่นะคะ ใช้ครั้งแรกเห็นผลเลยว่าลดร่วงได้จริง ลดร่วงได้จริง ใช้มา 3 ปีแล้ว เป็นทั้งผู้ใช้และก็ผู้ขาย เพราะว่าเราต้องใช้อยู่แล้ว ไหนๆเราก็ใช้เราก็อยากจะส่งต่อให้เพื่อนๆเนาะ นะคะ แค่นี้เองนะคะสำหรับสีฟ้านะ ก็คือเหมาะกับคนที่ผมเส้นเล็กแล้วก็ หนังศีรษะแห้ง มะกรูดก็คือคนที่เหมาะสำหรับคนที่ผมมันแล้วก็หนัง ผมเส้นใหญ่แล้วก็หนังศีรษะมันนะคะ ส่วนสี ขวดนี้นะคะก็คือตัว ปลูกผมนะคะเซรั่มปลูกผมแล้วก็ใช้ทรีทเมนต์เนี่ยนะคะ แค่นี้เรามีแค่ใช้แค่นี้เลยทุกคนผมก็ดกดำแล้วนะคะ เนี่ย ดูผมก่อนเห็นไหมคะเงางามมากทุกคน เงางามมากใครที่อยากผมหนานะคะ แล้วก็ผมดกดำเหมือนครูปุ้ยนะทักมาเรามีตัวช่วยดีๆนะคะ คอยช่วยพวกเราอยู่แล้วนะคะ คอยช่วยคนที่รักเส้นผมสมาคมรักเส้นผมนะคะ จะต้องใช้นะแชมพู 4YL นะคะ เป็นแชมพูสมุนไพรบ้านๆแต่ผลลัพธ์อภินิหารมาก แล้วราคาถูกมากทุกคนชุดละ 360 นะ ใช้ได้นาน 2-3 เดือนเท่านั้นเองนะคะ ใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะคะ สนใจทักมานะคะ วันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ